สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ วันนี้คุณพ่อจะคุยเรื่องออเดอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีออเดอร์แบบที่สามมาแล้ว ซึ่งก็คือ set order นะ ก็ทำให้แวนไทยตอนนี้เรามีออเดอร์สามแบบ มี Bridge Order มี Normal Order แล้วก็มี Set Order นะครับ ก็ ไหนๆมันก็ออกมาแล้วคุณพ่อเลยเอามาคุยกันหรือเอามา อ่า แนะนำให้น้องๆหลายคนที่แบบอาจจะยังงงถึงเรื่องออเดอร์อะไรพวกนี้อยู่อีกเนาะก็ออเดอร์จะสามารถกฎของมันคือจะสามารถใช้ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้ง ต่อให้คุณมีถือสองตัวนี้พร้อมกัน หรือถือสองใบนี้พร้อมกัน หรือถือสองใบนี้พร้อมกันก็ตาม หรือถือสองใบนี้พร้อมกันก็ตาม คุณจะสามารถร่ายหรือใช้ออเดอร์ได้ turn ละหนึ่งครั้ง ก็ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ normal order ไปแล้วหนึ่งครั้งปุ๊บ คุณไปจั่วหรืออะไรมาก็ตาม หรือคุณจะเล่นเพลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นออเดอร์เหมือนกัน ก็จะไม่สามารถเล่นได้ ถ้าคุณมีสองใบนี้คุณก็หนึ่งใน turn นี้คุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณจะใช้ เพลงหรือคุณจะใช้ออเดอร์ธรรมดา ซึ่งก็เหมือนกัน ถ้าคุณใช้จะใช้ออเดอร์นี้ แต่คุณไป set order นี้ไว้ก่อน เอาอันนี้ไปแปะแล้ว แค่แปะก็ถือว่ามันเล่นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่สามารถเล่นออเดอร์นี้ได้อีก โอเค แล้วมาคุยถึง นอกจากออเดอร์แล้วเรามาคุยถึงเรื่องวิธีการใช้กันอีกทีละกันเนาะ อ่ะ ออเดอร์ที่บอกว่าตอนนี้มีอยู่สามประเภท ประเภทแรกก็คืออันที่ออกมาก่อนก็คือ Bridge Order เป็น ออเดอร์สั่งใช้ใน turn คู่แข่งได้ ก็อย่างที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ Quick Shield Quick Shield จะพิเศษกว่าออเดอร์ใบอื่นตรงที่มันไม่ได้อยู่ใน main deck มันจะอยู่ในกอง Extra อ่ะ ปุ๊บ อ่ะเห็นชัดว่ามันในกอง Extra Extra มันได้อยู่ในกอง Extra ร่วมกับพวก Imaginary Gift รวมกับพวก G Zone ก็ได้หรือรวมกับพวก Set Order ที่เราสั่งใช้ไปแล้วอย่างนี้ก็ได้อ่ะใช้ใช้ Set Order ก็ไปแปะไว้ตรง Order Zone เพราะฉะนั้น มันเป็นออเดอร์ที่เสกขึ้นมาจากตัวเริ่ม มันก็เลย ใช้เสร็จแล้วมันจะไม่ลง drop zone มันก็จะกลับไปที่ อ่า ตรงที่มันมาอย่าง Extra Deck นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่สำคัญกับ ไอ้เจ้า Quick Shield เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือเมื่อ คู่แข่งโจมตีแล้วบอกว่า ห้ามนำเกียรติศูนย์มาป้องกันอะไรตัวบอกห้ามนำเกียรติศูนย์มาป้องกันครับแล้วสมมตินี่เป็น Vanguard เราอ่ะเขาห้ามนำเกียรติศูนย์แต่ว่า Quick Shield เวลาใช้ ทุกคนเวลาเล่นชอบปาลงช่อง guardian ใช่ไหมนี่ช่อง guardian เนาะ อ่ะคุณพ่อกางให้เต็มเลยละกัน โอเค อ่ะ ปาลงช่อง guardian ครับไอ้ยมามาป้องกันก็จุตัวไหนก็เล่นกันก็มาปาง่ายๆอย่างนี้ละกันเนาะก็จะบวกพลังให้กันกัด ห้าพัน ซึ่งความจริงแล้ว Quick Shield มันจะไม่ลงช่อง guardian มันจะเป็นการร่ายลงสนามหรือร่ายลงมาใน unit เพื่อให้ unit เนี่ยพลังบวกให้ ห้าพัน อย่างที่ skill มันบอกนะครับก็ เมื่อเราเมื่อ unit เราถูกโจมตี เลือก unit หนึ่งตัวบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ แล้วก็เอาไปกลับช่อง Extra ก็นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้มันมี Extra Zone มาเลยมันมีไอ้เจ้า Extra Zone หรือว่า Order Zone แล้วคุณอาจจะมาไล่ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วเสร็จไล่เสร็จแล้วคุณก็คว่ำกลับไป ก็แล้วแต่ความถนัด ก็ถ้าง่ายๆ ตอนนี้ก็ไล่เขาไปในสนามเหมือนกันก็ได้ ซึ่ง Quick Shield มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาฝั่งตรงข้ามตีมา อุ้ย ผมขอการ์ดจากมือสองใบในช่อง guardian ครับ อย่างที่บอกว่า Quick Shield เวลาไล่มันไม่ลงช่อง guardian คุณจะไล่ลงสนามก็ได้อย่างกฎของแวน V กฎแวน V เก่าก่อนที่จะมี Extra Deck หรือ Order Zone มันจะไล่ลงสนามเลย ก็ไล่ลงไปแล้วก็บวก van ห้าพันไปเลยก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้มี Order Zone แล้วคุณก็ไล่ลง Order Zone ก็ได้ก็บวก van ห้าพันอยู่ดี ก็ค่าเท่ากัน select ถ้าเสร็จแล้วก็คว่ำกลับ ก็ Bridge Order ตอนนี้ก็มีแค่ Quick Shield อันเดียวก็พูดถึงแค่นี้ เพราะว่าน่าจะใช้กันมานานแล้วเนาะเพราะว่ามันออกมาสักพักแล้วเนาะก็ไม่น่ามีอะไรให้งงกันเป็นออเดอร์ใบเดียวที่ใช้ใน turn ฝั่งตรงข้ามได้คือ Bridge Order แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องจำ Bridge Order ก็ได้เพราะว่าน่าจะยังไม่มี Bridge Order อื่นที่มาใช้ใน turn คู่แข่งเนาะก็มีอันเดียวนะครับ ต่อมาเป็นออเดอร์ที่ออกมาสักพักแล้ว หลายๆคนคงได้ใช้ก็คือ normal order นะครับ ก็เพลงหลักๆเลยคือเพลง เพลงจะเป็น normal order อ่านี่คุณพ่อเอาไลท์ซูเลนมาให้ดูนะ ก็เป็นเพลงสามารถร่ายได้ turn ละหนึ่งครั้งเหมือนกัน หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าคุณเล่นเพลงปุ๊บ คุณเอาเพลงมาลงช่องหลังแวนการ์ด คุณก็จะอย่างนี้คุณเคยเล่นกัน หรือคุณเคยเจอกันก็ไม่สามารถลงเพลงทับเพลงได้ จบ turn ปุ๊บเพลงก็กลับลง drop มันเป็นลง drop นี่คือ skill ของเพลงก็ให้ลง drop ไปก็เล่นใน turn ละครั้ง ซึ่งถ้าคนไปงานแข่งสำโรงเมื่อเมื่อต้นปีเนาะเมื่อเดือนเดือนสองเดือนที่แล้ว คุณจะได้สองใบนี้มาเป็นใบจากอนาคตก็จะเป็น Power Light อ่า Elixir กับภูมิปัญญาแห่งชัยสงครามบททับแกร่งเนาะก็เป็นใบจากอนาคตนิดนึง อันนี้จะมาอยู่ในกล่องพวกโคโนเจ็ตอันไมอาชาอันนี้จะมาใน อี บี อี บี ที่เป็น Next Page นะก็ ก็ถ้ามีก็เอามาใช้ก่อนถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องหาขนาดนั้นคุณพ่อไม่มี deck ที่ที่ใส่พวกนี้เลยนะ ก็เป็นทางเลือกที่น่าใช้เฉยๆอ่าไอ้เจ้า Quick Shield อ่ะมันเป็นเกรดศูนย์เพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่ต้องพูดเรื่องเกรดมันสบายแล้ว แต่ว่า normal order มันจะมีเกรดอยู่ เกรดหนึ่งเกรดสามเกรดสองเกรดสามพวกเนี้ยหมายความว่าไงหมายความว่าถ้า Vanguard เราเป็นเกรดไหน คุณก็เล่นได้แค่ไม่เกินเกรดเหมือนกับการ call rear ถ้าคุณเป็นเกรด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 หนึ่งอืมคุณก็สามารถเล่นออเดอร์ได้แค่ออเดอร์เกรดหนึ่งถ้าเป็นเกรดสองก็เล่นออเดอร์เกรดสองได้เกรดสามได้ตามเกรดของเราเนาะซึ่ง อ่ะ ปัญหาของไอ้พวกนี้คืออะไร คือมันสามารถใช้ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้งเหมือนกัน ถ้าคุณเล่นเพลงไปแล้ว แล้วสมมติว่าคุณใส่พวกนี้มาใน deck แล้วคุณจะร่ายอีก ต่อให้คุณมีบาร์คุณก็อะไรไม่ได้เพราะว่า turn นี้คุณได้เล่นออเดอร์ไปแล้ว นั่นเองนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรให้งงมาก ก็จะเป็นออเดอร์ที่ใช้เสร็จแล้วก็ลงช่อง drop พวกนี้ใช้เสร็จแล้วก็ลงช่อง drop ไปให้หมด ซึ่งไม่ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีแค่ควิกชิลอันเดียวที่มันจะกลับเอ็กตานะ โอเค ต่อมาเป็นออเดอร์แบบที่สามนะครับ ก็เป็นออเดอร์ใหม่ที่เพิ่งมีก็คือ set order เป็นออเดอร์ที่ใช้แล้วมันจะค้างสนามพวก normal order ใช้เสร็จแล้วมันจะลง drop อย่างอันนี้จบ turn บังคับลง drop อย่างอันนี้ใช้เสร็จแล้วลง drop เลย counter blast สองบวก van สองหมื่นแล้วลง drop เลย ไม่ต้องไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะ ซึ่ง set order อย่างที่บันบอกว่ามันเป็นเซตอ่ะเป็นออเดอร์ที่มันติดตั้ง ให้ง่ายสุดก็ติดตั้งไว้ในช่อง Extra วางไว้ตรงนี้ข้างๆ Quick ข้างๆ Quick Shield ข้างๆ Gift ก็ได้หนึ่ง turn จะสามารถเล่นได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน ซึ่งถ้าคุณมีเหมือนกันเป็นตัวอย่างเดียวกันสองใบนี้ในสนามบนมือ คุณก็ต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเล่น set order หรือคุณจะใช้อันนี้ สมมติว่าคุณแปะอันนี้ไปจากมือ ต้องพูดอีกครั้งว่าจากมือ แล้วคุณจะเล่นอันนี้จากมืออีกจะไม่ได้แล้ว วิธีจะทำให้มันเล่นสองครั้งได้ก็มีแค่ตัวเดียวคือเจ้าตัวนี้ เจ้าน้องเมียวเกียรติสามเท่านั้นที่ที่สามารถทำให้มันเล่นได้ก็คืออ่ะมีอยู่สองใบบนมือแล้วคุณลงแมว skill แมวบอกว่า อันนี้คุณพ่อบอกตอนที่รีวิวไปแล้ว แมวมันจะเอามือหนึ่งใบไปแปะ ไปแปะจาก skill แมวทำให้เราสามารถกด counter blast สองเพื่อบวกให้แมวให้แมวอีกสองหมื่นได้ และ turn นี้คุณจะเล่นไม่ได้อีกแล้ว นอกจากว่าจะมีแมวอีกตัวหนึ่งหรือจะมีใครก็ตามที่มันบอกว่า เอาการ์ดจากเอาการ์ด set order จากหลุมไปเซตหรือเอาการ์ด set order จากมือไปเซตจาก skill ของตัวอื่น จาก skill ของตัวนี้จาก skill ของตัวนี้ก็ตามถึงจะไปเซตเพิ่มได้ ซึ่งถ้าโดยทั่วไปแล้วมันจะไม่มี ก็จะได้แค่นี้ก็จะให้อย่างมากสุดก็คือสองใบจากแมวเนี่ย ก็หนึ่งใบจากแมวไปเซตอีกหนึ่งใบไล่เพราะว่าแมวมันบังคับให้ใช้ set order เท่านั้น คุณจะสมมุติว่าคุณมีมือนี้ใบนี้ใบเดียวแล้วอุ้ยผมใช้ skill แมวครับ เล่นเซตเล่นออเดอร์แต่ว่ามันเล่นไม่ได้เพราะว่าแมวมันบอกว่าเลือก set order มันไม่ได้บอกว่าเลือกออเดอร์อะไรก็ได้ หรือมันไม่ได้บอกว่าเลือก normal order มันบอกว่าต้องเอา set order จากมือหรือจาก drop ไปแปะ นั่นเองแล้วคือคุณจะถ้าใช้แมวอย่างที่บอกว่าใช้ skill แมวปุ๊บอ่าไลน์นี่บวกสองหมื่นครับโอเค ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าเจอคู่แข่งแบบอุ๊ย อ่าเอายังไงดีเอายังไงดีคู่แข่งเอาไงดีคู่แข่งเอามือหนึ่งใบไปแปะครับ ไล่ครับสองหมื่นตีเลย คุณก็บอกเขาช้าๆใจเย็นก่อนแล้วก็ ค่อยๆไล่เทคใหม่ทีหนึ่งคุณเอาตรงนี้มาจากไหน สมมติแมวมันอยู่ในค้าง turn ตั้งแต่พื้น turn เมื่อกี้แหละไม่ได้ ride ใหม่ อ่ะคุณเซตไปแมวบอกว่า skill เมื่อลงนะครับคุณเซตไปเท่ากับคุณเซตจากมือแล้ว คุณไม่สามารถจ่าย counter blast สองเพื่อบวกพลังให้แมวได้อีกแล้วนะก็ ต้องระวังเวลาเจอคุณพ่อไม่ได้อยากบอกว่าแบบ สังคมมันมีแต่คนโกงแต่ว่า ก็ เราระวังไว้ก็ดีเวลาเล่นอ่ะเล่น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 โอเคไม่ซีเรียสอาจจะแบบ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคุณสมมติว่าไปแข่งหรือต้องเล่นจริงจังแล้ว อาจจะต้อง strict นิดนึงซึ่งคุณพ่อก็เป็นเวลาแบบแข่งจริงจังก็จะ strict กว่า กว่าเล่นเล่นเล่น ก็ น่าจะ ทำให้เข้าใจออเดอร์ได้เยอะขึ้นเนาะก็กับออเดอร์ที่มันมีเยอะมากขึ้นแล้วในตอนนี้ก็ น่าจะไม่งงกันนะครับกับออเดอร์ตอนนี้ก็มีอะไรงงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เดี๋ยวคุณพ่อตามไปตอบนะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะทำมา ขัดคั่นเวลาไว้ก่อนนะเพราะว่า มันมีเรื่องให้คุยเยอะเนาะก็ ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมเดี๋ยวคุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ